ครับช่อง toon watch ของเราวันนี้จะมาแนะนำการตั้งเวลานาฬิกาเด็กนะครับ ขั้นแรกเราจิ้มข้างล่างก่อนครับ หนึ่งครั้งสองครั้งครับผมอันนี้จะเป็นเดือนครับผม แล้วก็จิ้มตัวบนไล่ไป อันนี้เป็นเดือนเราเอาเดือนที่เราต้องการนะครับกดข้างบนไล่ไป เสร็จแล้วกดข้างล่างจะเป็นวันที่ครับ วันที่เราก็กดไปตามที่เราต้องการ เมื่อได้ เราต้องการแล้วเราก็กดปุ่มล่างครับผมอันนี้จะเป็นชั่วโมง ครับเป็นชั่วโมงแล้วกดปุ่มบน ก็กดไล่ไปเรื่อยๆมันจะมี เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ก็คือช่วงเช้า P ก็ช่วงบ่าย บ่ายถึงเที่ยงคืน เมื่อได้เวลาที่ต้องการแล้วเราก็กด ปุ่มล่างที่ปุ่มล่างครับ แล้วก็จะเป็นนาทีอันนี้เรากดปุ่มบน ไล่เป็นนาที ให้ตรงกับเวลาปกติที่เราต้องการครับ เมื่อได้ที่ต้องการแล้วเราก็กดปุ่มล่าง ปุ่มล่างหนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่มบนหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงก็ฝากช่อง toon watch ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ